สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะของแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็มังคุดนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นลูกพีชนะคะ นี่นะ1ชิ้นค่ะ เต้าหู้ขาว1ชิ้น มินิรอยัลซอฟนะคะ มินิ bun อีโมจิ แล้วก็ปังแผ่นแบบโค้งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็ปังปอนคาบินะคะ1ค่ะ เต้าหู้ขาวนะ มินิ bun อิโมจินะคะ มินิ bun กุเดทามะสี แล้วก็มินิ bun อิโมจิสีนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเงินทอนค่ะ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้นค่ะ แมวน้ำนะอีก1ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระแก้วค่ะ ก็จะเป็นแก้วกาแฟ Hello Kitty นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ นี่จะเป็นเงินทอนแล้วก็เป็นปังแผ่นนะคะสตรอเบอรี่นะ ปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ2ชิ้น นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็นี่นะคะอย่างแรกนะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นฮักเก๋านะคะ1ชิ้น เต้าหู้ขาวนะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็นี่นะคะอย่างแรกนะจะเป็นโลโทรินะคะ1ฮักเก๋านะคะ1ชิ้น แล้วก็เต้าหู้ขาวนะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นเต้าหู้ขาว1ชิ้น มินิรอยัลซอฟนะคะ1มินิ bun กุเดทามะสีนะคะ กับเงินทอนแล้วก็เป็นมินิแพนด้า bun นะคะปังแผ่นแนวตั้งนะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นเป็ดนะคะ1ชิ้น แล้วก็แอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็นี่นะจะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็นี่นะจะเป็นโลโทรินะคะ1ชิ้น แล้วก็มินิรอยัลซอฟนะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะ ก็จะเป็นนี่นะคะมะม่วงนะ มะม่วง1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็นี่เลยนะคะจะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นนี่นะปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น นี่เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเงินทอนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกพีชนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะมีเป็นมินิรอยัลซอฟนะคะ1ชิ้น แล้วก็ฮักเก๋านะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็นี่นะจะมีเป็นกล้วยสีชมพูนะคะ1ชิ้น แล้วก็แก้วกาแฟคิตตี้นะคะอีก1ชิ้น อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ1ชิ้น แล้วก็มินิรอยัลซอฟนะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวโพดต้มนะคะ1ชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ1แล้วก็แมวน้ำนะคะ มินิรอยัลซอฟนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นมินิบันอิโมจิสีนะคะ อีก3ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะปังแผ่นสีชมพูนะคะ1ชิ้น แล้วก็เต่าจัมโบ้นะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็กล้วยสีชมพูนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดยะลานะคะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นปังเนยสดนะคะ1ชิ้น แล้วก็เต้าหู้ขาวนะคะ อีก2ชิ้นนะ อันนี้มีเงินทอนด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ1ชิ้น โลโทรินะคะ1ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ มินิรอยัลซอฟเต้าหู้ขาว ปังแผ่นนะคะ แนวนอน แล้วก็เป็นมินิบันอิโมจิสีนะคะ อีก2ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะ จะมีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็เป็น จัมโบ้บันนะคะ จัมโบ้บันหน้าตลกนะ2ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะนี่1ชิ้นค่ะ แล้วก็ครีมพับ Hello Kitty นะ แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะฮะเก๋า ลูกพีช มินิรอยัลซอฟนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันอิโมจินะอีก1ชิ้น อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่นะคะ ขาไก่1ชิ้นค่ะ แล้วก็ปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1มังคุดนะคะ มังคุด1ชิ้น แล้วก็จะเป็นมินิรอยัลซอฟนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็น Post-it นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็นี่ค่ะจะมีเป็นโลโทรินะคะ1ชิ้น ปังปอนกุเดทามะนะคะ1ชิ้น แล้วก็ลูกพีชนะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นแก้วกาแฟ Hello Kitty นะคะ1ค่ะ ครีมพับคิตตี้นะคะ อีก1ชิ้น ส้มนะคะ แล้วก็มังคุดนะ ฮะเก๋านะคะ มินิบันกุเดทามะสีนะคะ อีก2ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองคายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่นะ ขาไก่นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็แมวกวักนะคะ1แมวน้ำลายวัวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนตรงนี้ด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็น กระเป๋าฮูรูดนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ1ใบนะ อันนี้จะเป็นสมุดโนริลักคุมะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็นี่นะคะ อย่างแรกนะ จะเป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น กล้วยนะคะ กล้วยสีชมพูนะคะ นี่นะคะ1ชิ้นค่ะ แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ1ปังปอนคาบินะคะ1ชิ้น มังคุดนะคะ อ๋อปังปอนคาบิด้วยนะคะนี่นะ เป็นปังปอนคาบิ2ชิ้นนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นเฮลโลคิตตี้ ลูกพีชนะคะ เต้าหู้ขาวนะ เต้าหู้ขาวอีก2ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจวดตังค่ะ ก็อันนี้นะคะจะมีเป็น พวกมินินะคะค่ะแบบไปนะคะ เยอะมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ1ชุดแล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจอดมุกดาหารค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่นะคะ ขาไก่1ชิ้น ปังแผ่นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็น เค้กนะคะ เป็นแบบเค้กหน้าสตรอเบอรี่นะคะ กับเค้กหัวใจนะคะ2ชิ้นค่ะ แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ1แล้วก็เป็นมังคุดนะคะ อีก1ชิ้นนะ แล้วก็กล่องนี้นะคะจะมีเป็นโพสต์อิทนะกับพวงกุญแจค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง33คนมากๆเลยนะคะ